ไม่บ่อยค่ะที่จะเห็นหน้านักแสดงหนุ่มก้าวหน้า กิตติภัทรแก้วเจริญมาจับไมค์ร้องเพลงแบบนี้นะคะหากไม่ใช่วันสำคัญอย่างวันเกิดของเขาเองค่ะปีนี้หนุ่มก้าวหน้าอายุครบ 26 ปีแล้วค่ะจึงได้ชวนแฟนคลับมาร่วมทำบุญที่มูลนิธิธานุเคราะห์สถานพักฟื้นคนชราบางเขนนะคะเจ้าตัวเขาบอกรู้สึกผูกพันกับที่นี่เพราะว่าช่วงเข้าวงการบันเทิงมาใหม่ๆมีโอกาสมาเลี้ยงอาหารกลางวันให้คุณตาคุณยายแต่ว่าจากนั้นจนถึงวันนี้ค่ะผ่านมาเกือบ 5 ปีแล้วก้าวหน้าไม่มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนเลยจึงใช้โอกาสวันว่างนะคะเมื่อวานนี้เองจัดงานวันเกิดล่วงหน้าไปเลยค่ะเพราะว่าวันนี้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ตรงกับวันเกิดจริงๆไม่สามารถจัดงานได้นะคะมันไปตรงกับวันที่ถ่ายละครค่ะซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้คิวงานของหนุ่มก้าวหน้าแน่นมากๆนะคะ โดยเมนูที่เจ้าตัวเลือกมาเลี้ยงคุณตาคุณยายที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะของโปรดของก้าวหน้านั่นเองอาสาทำเองด้วยเลยนะคะโชว์สเต็ปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวให้แฟนๆได้ดูลีลาจัดใส่ถ้วยก็ดูมือโปรมากๆเลยค่ะ นอกจากผูกพันกับที่นี่แล้วเหตุผลหลักนะคะที่เจ้าตัวเลือกเลี้ยงอาหารกลางวันให้ผู้สูงอายุก็เพราะว่าอยากให้แฟนๆไม่มองข้ามผู้หลักผู้ใหญ่ที่ถือเป็นร่มโพร่มไทรของครอบครัวค่ะ
ปีนี้ก็ 26 แล้วครับผ่านเบญจเพสมาก็เลยแบบอยากทำบุญ
อา ค่ะ
ใช่ครับปีที่แล้วก็ทำบุญบวชพระปีนี้ก็เลยมาทำบุญกับผู้สูงอายุฮะ
ค่ะอย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมค่ะมุมนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ก้าวหน้าและแฟนคลับและกันนะคะได้รวบรวมกันมาก้าวหน้าด้านนี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ก้าวหน้าชี้นะคะว่ามีอะไรมาบ้างคะวันนี้มาแจกคุณตาคุณยาย
จริงๆมูลนิธิเขาก็จะ list มาว่าแบบมีอะไรที่ขาดที่อยากได้เลยครับก็อาจจะเป็นแบบพวกของใช้พวกแบบทิชชู่แป้งหรือว่าจะเป็นสบู่แล้วก็มีแบบ
ค่ะ
ชากาแฟอะไรเงี้ยครับพวกของทานเล่นหรือว่าจะเป็นผลไม้
ค่ะ ส้ม
เค้กอะไรเงี้ยที่แบบผู้สูงอายุทานได้
ค่ะ อา
ก็จะมี list มาให้แบบเราจัดเตรียมแล้วก็โชคดีครับที่แฟนคลับก็น่ารักที่แบบร่วมทำบุญมากับเราด้วยทั้งแบบที่เป็นแบบปัจจัยมา
ค่ะ อา
ใส่มาหรือว่าใครที่แบบพอจะมีกำลังทรัพย์มาซื้อก็ซื้อของมาให้กันอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าเป็นแบบอบอุ่นมากที่แฟนคลับรักเอ็นดูแล้วก็แบบร่วมบุญกันมาตลอดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างที่เห็นค่ะบรรยากาศอบอุ่นมาก ๆ เลยนะคะ แฟนคลับที่มาร่วมงานวันเกิดมีทั้งคนไทยแล้วก็ inter fan มาด้วยมาจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ปีนี้หนุ่มก้าวหน้าไม่ขออะไรเลย ขอให้แฟน ๆ อยู่ support ให้กันข้าง ๆ แบบนี้ตลอดไปนะคะ
หมายถึงคนถือเค้กอะเหรอ